สวัสดีเพื่อนนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้พุธที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับโกลาวมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับราคาทองคำได้มีการพักฐานลงมานะครับหลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นไปแตะระดับ 2,943 ดอลลาร์โดยประมาณครับเป็น all time high ของ gold spot ราคาทองคำไทยขึ้นแตะ 47,450 ก็ทำ all time high เช่นเดียวกันนะครับหลังจากนั้นมีการพักตัวลงมาแรงหลุด 2,900 เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อเช้านี้ก็ลงไปแถว 2,880 ดอลลาร์ทิศทางหลังจากนี้น่าสนใจแล้วครับจะลงพักตัวลึกหรือว่าจะดีดกลับไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมมาคุยกับทางคุณมรุตวสุนธราเทรดเดอร์ของทางบริษัทอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดจำกัดนะครับมาดูมุมมองของทางคุณมรุตและอินเตอร์โกเลยครับว่าทองคำมีโอกาสที่จะลงพักฐานไปไกลกว่านี้หรือเปล่านะครับเพราะสัญญาณทางเทคนิคมีสัญญาณพักฐานพอตัวกันแต่ว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลงพูดคุยกับทางคุณมรุตแล้วครับสวัสดีคุณมรุตครับ
สวัสดีครับคุณหนุ่ม
ทองคำส่งสัญญาณพักตัวเล็กๆนะครับแต่แลดูก็ไม่น่าจะลึกมากนะคุณมรุตมีโอกาสกลับขึ้นไปไหมครับเนี่ย
ใช่ ยังมีโอกาสขึ้นอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณกลับตัวแล้วก็คือมีแรงขาย
อืม
ออกมาแล้วก็การขึ้นล่าสุดเมื่อวานเนี่ยตอนเช้าเนี่ยเป็นการขึ้นที่คล้ายๆท่าจบเลยอะก็เหมือนแบบ คือค่อนข้างขึ้นเร็วมากแล้วก็ ทำให้ทุกคนอยากซื้อตามมากอะ
ครับ
เมื่อวานขึ้นไปสูงสุด 2,943 ตอนเช้าอะไรมาเนี่ยนะ
อืมอืม
ทองไทยนี่ขึ้นเร็วมากเลย 47,500 หรือ 47,600 แถวนั้นนะช่วงนั้นอะ
ครับ อ่าใช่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  ครับ
แล้วแป๊บเดียวลงเร็วนะครับ
อืม
ก็มันเป็นลักษณะของการทำราคาของคนที่อยากจะขายก็คือเจ้ามือเนี่ยจะต้องลักษณะของการทำราคาคือต้องทำให้คนเนี่ยอยากซื้อในราคาแพงให้ได้นะครับก็ปัจจุบันเนี่ยก็คนส่วนใหญ่อยากซื้อในราคาแพงแหละ
อืม ครับ อืมครับ
คราวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าเขาอาจจะ take profit ตรงไหนแค่นั้นเองซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็เป็นวันแรกที่เขาเริ่ม
อืม
take profit ออกมาแต่ว่าเราเนี่ยก็แค่ต้องลุ้นว่าเขาจะ take profit มากกว่านี้หรือเปล่าหรือว่าแค่แบ่งบางส่วนแค่นี้แล้วก็แบบแล้วก็ทำราคาต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ แต่ถ้าเกิดเราดูปัจจัยพื้นฐานนี่ยังไม่เปลี่ยนนะถูกไหมคุณมรุตเพราะว่าทั้งเรื่องของภาษีเรื่องของอะไรต่างๆนานาเนี่ยแต่เมื่อคืนมี โดโดพาเวลพูดนิดเดียวถูกไหมครับเมื่อคืน
ใช่พูดนิดเดียวไม่ค่อยมีอะไรตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เขาพูดอีก
อืม แต่ก็น่าจะเดิมๆหนูเดี๋ยวยกเว้นว่าเขาพูดหลัง CPI อ่ะแต่ว่าผมไม่มั่นใจว่า เนื้อหามันจะเปลี่ยนหรือเปล่าเนาะ
จริงๆเรื่องเงินเฟ้อก็จะเป็นตัว key สำคัญแต่ว่าจริงๆเหมือนเขาก็พูดกันเยอะแล้วคือตลาดเพิ่มพูดกันเยอะแล้วว่า นโยบายของทรัมป์เนี่ยจะทำให้เงินเฟ้อกลับขึ้นมาซึ่งทรัมป์เองก็พูดเหมือนกันว่าในช่วงแรกก็อาจจะต้อง
อืม
ได้รับผลกระทบหน่อยแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาเชื่อว่าฐานการผลิตจะกลับมาที่อเมริกา
อืมอืม
คือประมาณว่าเมื่อก่อนอ่ะก็เคยทำมาแล้วไงสมัยรุ่นแรกของเขาอ่ะเขาบอกว่าอุตสาหกรรมเหล็กอ่ะกับอลูมิเนียมอ่ะตอนนั้นเขาขึ้นกำแพงภาษีเหมือนกัน
ครับ อืมอืมอืม อืม ครับ
ตอนแรกก็เกิดปัญหาขาด supply ในประเทศอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าหลังจากนั้นพอยุคไบเดนก็ใช้นโยบายเขาต่อวันเนี้ยเขาบอกว่าเราเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าอุตสาหกรรมเหล็กและอลูมิเนียมของเราเนี่ยมีการ
อืม
มาลงทุนมากขึ้นตั้งแต่ตอนนั้น
อืมอืม
แล้ววันนี้เขาก็เลยย้ำความคิดนั้นนะว่าเนี่ยจะขึ้นอีก 25% อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วเดี๋ยวเขาคิดว่าเดี๋ยวอนาคตก็จะมีการผลิตมาอยู่ที่อเมริกามากขึ้นเลยซึ่งมันเป็นเป้าหมายหลักของเขาไง
อืมอืมอืม
เออซึ่งพอเขายอมรับอย่างนี้ปุ๊บอะก็ตลาดก็รับรู้อยู่แล้วว่าอ๋อเดี๋ยวเงินเฟ้อจะขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม <coughs> แต่เอฟเฟกต์ไอ้เรื่องของเงินเฟ้อกับตัวเลขการจ้างงานนี่มันต้องน่าจะใช้เวลาอีกสักระยะอะครับคุณมรุตกว่ามันจะเห็นว่าเออ
เออ ใช่
ใช่ไหมเงินเฟ้อจะฟื้นกลับขึ้นมาตัวจ้างงานจะดีขึ้นมามันต้องใช้ระยะเวลาหน่อยปะ
ใช่ครับซึ่งนั่นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะทำให้ทองคำเก็งกำไรอยู่ก็ได้
อืมอือฮึอือฮึแต่ตัว
อืม
CPI คืนนี้ คิดว่าจะส่งผลต่อตลาดทองคำมากน้อยแค่ไหนคุณมรุต
ผมว่ามันจะส่งผลถ้ามันออกมาสูงกว่าคาด
อ๋อ
คือมันเป็นเรื่องของการเก็งกำไรแล้วคุณหนุ่มตอนเนี้ย
ครับ
คือประมาณว่ามันให้มันการเก็งกำไรแบบ
<chuckles> ครับ
เหมือนกับว่าคนน่ะตอนเนี้ยแบบ เออ เก็งมันเป็นจุดเก็งกำไรจ๋าอะมันก็อาจจะแบบพอมีข่าวเล็กน้อยจะเหวี่ยงได้เยอะแล้วกันแต่ว่า
อืมอืม
พื้นฐานนะมันเหมือนเดิมแต่ว่ามันเราไม่รู้ว่าคำว่าพื้นฐานที่ว่ามันตรงเนี้ยคือแพงเกินไปพื้นเกินพื้นฐานไปไกลหรือเปล่าเพราะว่าความโลภของมนุษย์มันอาจจะทำให้ไกลเกินไปก็ได้จริงๆจริงๆโอเคสิ่งที่ทำจะทำมันทำให้ทองขึ้นแต่มันอาจจะไม่ใช่ราคานี้หรือเปล่าหรือมันขึ้นเร็วเกินไปไหมอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นแบบ
ครับ อืม <chuckles> ครับใช่ใช่ใช่ อืม อืม อือฮึ
มันเป็นเรื่องจิตวิทยาแล้ว
อืม
ซึ่งผมมองว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าดูข่าวหลายอย่างนะผม
ครับ
ดูข่าวตามข่าวหลายอย่างเนี่ย มันไม่มีเหตุผลที่ทำให้คนไม่ซื้อทองคำอ่ะคือตอนนี้ทุกคนอะคิดเหมือนกันเลยว่าทองคำจะขึ้นแล้วก็เราเมื่อก่อนเนี่ยคนอเมริกันเนี่ยอาจจะลดการซื้อทองคำมาสักพักแล้วแต่หลังจากล่าสุดเนี่ยถ้าเรามาดูนะมัน
ใช่ อืม
มีข่าวแบบตัวเลขสถิติจากโคมิกอ่ะ
อืมอืม
คือมีการส่งออกทองคำจากลอนดอนน่ะไปอเมริกาเยอะมาก
อือฮึ
แสดงว่าคนอเมริกันเนี่ยก็รับทองคำเยอะมาก แสดงว่าตอนนี้ทั่วโลกอ่ะ
อืม
ไม่มีผู้เล่นคนไหนเลยที่ไม่ซื้อทองคำคือทุกคนอ่ะตอนนี้ทุกคนรับรู้เหมือนกันแล้วว่าทองอาจจะขึ้นแล้วก็
อืม อืม
ซื้อทุกคน มันจะมีวันหนึ่งอ่ะคุณหนุ่มที่ว่าทุกคนอ่ะซื้อหมดแล้วอ่ะหมายถึงว่าคนที่อยากจะซื้อซื้อได้ซื้อไปหมดแล้วอ่ะ
ครับ
ไอ้วันนั้นแหละคือวันที่มันจะลงแหละเพราะว่าไม่รู้จะเอาแรงซื้อมาจากไหนแล้วไงเพราะเราเห็นข่าวตอนเนี้ย
<chuckles> ครับครับ อ่าเข้าใจเข้าใจ
ธนาคารกลางอ่ะพูดว่าซื้อมานานแล้วแต่เราไม่เคยเห็นข่าวว่าสหรัฐแบบไล่ซื้อทองคำนะ
ครับ อ่าใช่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 
แต่ตอนนี้มันมีนะคือมี flow นำเข้าไปที่อเมริกาไม่รู้ว่าเฟดหรือเปล่าหรือว่าเป็นประชาชนสหรัฐอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามี flow ที่ไหลเข้าอเมริกาเยอะมากเหมือนกันก็คือมีการทำเข้าทองคำทั่วโลกอะตอนเนี้ย
อืม อืม
ไม่มีคนไหนที่ไม่นำเข้าซึ่งไอ้ข่าวแบบเนี้ย มาพร้อมกับข่าวทำข่าวอะไรคือมันเป็นปัจจัยแบบว่าอุ้ยทุกคนเขาซื้อทองคำหมดเลย
อืม จะ
ไอ้ลักษณะเนี้ยมัน เขาเรียกว่ามันเป็นเขาเรียกว่ากระแสเก็งกำไรจัดแล้วกันมัน
อ่าเข้าใจครับ
เออ
แต่จริงๆนะคุณมนุษย์นะนี่คือในมุมมองส่วนตัวผมนะผมว่าการที่ทองคำขึ้นมาแรงๆอย่างนี้ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะโอเคทองคำขึ้นนักลงทุนได้กำไรก็จริงเนาะแต่ว่าทองคำมันมักจะมากับวิกฤตต่างๆอะคุณมรุตผมละกลัวกลัวเนาะไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้าหรือเปล่าเนาะ
ใช่ ใช่น่ากลัวน่ากลัว
เออ แล้วมันขึ้นเร็วและแรงเกินไปแหละผมว่าตอนเนี้ย
ก็ ใช่มันเป็นภาพเก็งกำไรด้วยคุณหนุ่มแบบ คือมันมีโอกาสที่มีกลิ่นเรื่องวิกฤตด้วยแต่ผมว่าตอนนี้คนส่วนใหญ่ที่เข้ามานะมันไม่ใช่ไม่ได้รู้เรื่องวิกฤตหรอกเขาแค่แบบรู้เขาแค่คิดว่าทองคำอ่ะขึ้นทุกวัน
อืม อืมอืมอืม
คนส่วนใหญ่เข้ามาตอนนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือความน่ากลัวรูปแบบหนึ่งแล้วก
อืม็
อาจจะเป็นวิกฤตในตลาด tech ของอเมริกาก็ได้พวก AI ผมก็ไม่แน่ใจเพราะมีเงินลงทุนเยอะมาก AI อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายอาจจะแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
over supply ก็ได้นะคือ AI โอมันผลิตอย่างจีนล่าสุดอ่ะผลิตออกมาโอ้ผลิตได้ง่ายมาก
อืม อืม
แล้วก่อนอันนี้ที่ลงทุนกันนี่คือเอาเงินไปทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
คือจะคือจากเดิมมามอง
มันอาจจะ
AI นี่คนที่จะทำด้านนี่คือแบบต้อง high เทคโนโลยีแล้วเงินทุนสูงมากๆเนาะเป็นเดี๋ยวนี้คือประเภทแบบว่าแบบอุ๊ยใครก็ทำได้อะไรใครก็ทำได้หมดเลยเนาะคุณไม่รู้ถูกปะ
อืม ใช่คือไม่ใช่แค่เราแต่หมายถึงว่าก็ต้องมีความรู้โน้ตฮาวระดับอย่างจีนก็ทำได้แล้วกัน
อ่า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  อ่ามัน
แล้วทำได้ต้นทุนต่ำมากมันก็แบบ
มัน มันไม่ใช่ว่าประเทศหนึ่งจะสามารถทำได้รายสองรายตอนนี้คือแบบเออประเทศหนึ่งก็ทำได้หลายคนถูกไหม
ใช่ มันทำได้หลายคนใช่
เอออือฮึ
อาลีบาบาก็ออกมาแล้ว
อ่า
มี DeepSeek อะไรพวกเนี้ยคือ ใครๆก็ทำได้แล้วไม่จำเป็นต้องเป็น NVIDIA ด้วยไม่จำเป็นต้องใช้ CPU NVIDIA ด้วยแล้วทำออกมาดีด้วยใช้งานได้ดีอะไรเงี้ย
อ่าใช่ อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่า
แล้วมันก็จะเกิดฟองสบู่หรือเปล่าคุณหนุ่มคือก่อนเนี้ยข่าวเยอะมากเลยใช่ไหมลงทุน
ถูกถูก
AI มหาศาลนู่นนี่นั่นนะครับเทรนมาตอนนี้โอ้โหเหมือนกับปลูกทุเรียนนะคุณหนุ่ม
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ก็แหมเปรียบเทียบเปรียบเทียบได้เห็นภาพมากเลยนะ
แบบทุกคนแบบ เออมันจะมีช่วงที่แบบแพงมากๆแล้วแบบโหทุกคนแย่งกันปลูกใหญ่เลยจะส่งไปจีน
อ่า อ่า อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมัน
เดี๋ยวนี้เวียดนามก็ปลูกนะ
เออพอมันออก
มาเลเซียก็ปลูกได้
ใช่พอมันออกผลนะมันออกพร้อมกันนะโอ้กลายเป็นล้นตลาดนะ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
แต่คุณรู้ ก็บิตคอยเองกลับนิ่งนะผมว่างงงเหมือนกันนะ
อ๋อบิตคอยมันเขาไอ้นี่บิตคอยจริงๆอ่ะเขาต้องตีว่าเป็นหุ้น tech
อ่าอ๋อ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 
คือ correlation น่ะมันเหมือนหุ้นมันเหมือน NASDAQ อย่างเงี้ย
ครับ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 
คือ NASDAQ มันไม่ขึ้นไง NASDAQ มันลง
อืมอืมอืม
มันแบบมัน sideway อยู่บิตคอยก็เลย sideway เหมือนกันแบบเนี้ย
อืมทองคำเลย
มันไม่ใช่มัน
ทองคำเลยเป็นพระเอกไปเลยตอนนี้
ใช่ใช่คือบิตคอยมันตีเป็นแบบเหมือนหุ้น
อือฮึ
tech แล้วกันเหมือนเขาลงทุนแบบอนาคตเพื่ออนาคตอะไรอย่างเงี้ยแต่ทองคำมันคือแบบมันก็คือทองคำของมัน
อ่า ครับ อ่าโอเคอย่างนี้อินเตอร์โกแนะนำการลงทุนยังไงดีครับวันนี้มี CPI ด้วย
โอ้ผมแนะนำว่าราคาทองคำตอนนี้นะคือ อย่างที่ว่ามันเริ่มมีสัญญาณขายเมื่อวานคือถ้าวันนี้ลงแรงถ้าวันนี้ลงแรงอีกเนี่ยทางเทคนิคเนี่ย
ครับ
time frame day เนี่ยมันจะเห็นว่าเกิด doji ขึ้นแหละ
อืม
ถ้าวันนี้เนี่ยหลุด 2,860 นะก็คือเอาง่ายถ้า 2,860 เอาไม่อยู่เนี่ยระยะสั้นนะ
อืม
มันจะเป็นลงแล้วลง จะมองลงอ่ะจะมองลงระยะสั้นแล้วก็คือ ถ้าจะขึ้นเร็วเนี่ยหรือว่าขึ้นต่อได้เลยไปที่ 3,000 เหรียญเนี่ยมันไม่ควรหลุด 2,860 แต่ว่าผมเนี่ยก็ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้สัญญาณขายเริ่มเห็นมานิดนึงแล้วไง
อืม ครับ
วันนี้ถ้าลงต่อเนี่ยก็คือ confirm
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเล่นตอนนี้เนี่ย น่าซื้อกับขายเนี่ยผมว่าซื้อเนี่ยยังได้เปรียบอยู่นะหมายถึงว่าแต่เราต้องมี stop loss ชัดเจนก็คือถ้ามันลงย่อลงไปหรือว่าบริเวณเนี้ยถ้าเราเสี่ยงได้เนี่ยเราก็ต้องใส่น้ำหนักที่มันเหมาะสมก็คือเรารับขาดทุนที่
อืม
2,860 ได้ไหม
ครับ
เกิดสมมติว่าหลุดเนี่ยก็เสียทรงเรามองว่าเสียทรงก็ cut loss ไป
อืม
แต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยก็มีโอกาสขึ้นต่อได้
อือฮึ
เพราะถ้าวันนี้มันดึงกลับเนี่ยไปที่ 2,920 2,930 แบบเนี้ยอันนี้ doji ก็จะโดนลบไงมันจะกลายเป็นว่าเอ้ยมันไม่เกิด doji นะ
อ่าเข้าใจครับ
มาจะขึ้นต่อเก็งกำไรต่อแบบเนี้ย
อืม อือฮึ
แต่โดยของตัวผมมองว่าน่าจะหลุดก็คือมันน่าจะส่งสัญญาณกลับตัวเลยแล้วเพราะว่า ไอ้ว่าวานเนี่ยมันเป็นลักษณะเก็งกำไรจ๋ามากอ่ะก็คือคนไล่ซื้อไล่ซื้ออย่างเดียวคือคนรู้สึกว่าทองขึ้นทุกวันอ่ะเพราะฉะนั้นไอ้ภาพแบบเนี้ยมันไม่น่าจะแจกเงินง่ายๆแบบนั้นอ่ะ
ครับ ครับ
ความรู้สึกผมเพราะฉะนั้น คิดว่ารอว่าหลุด 2,860 ไหมถ้าหลุดปุ๊บเนี่ย ก็ลงไปข้างล่างเลยก็คือลงไปแบบอย่างน้อยก็ 2,790 แล้วกัน
อือฮึ
ค่อยซื้ออีกทีหนึ่ง
อืม ถ้าเกิดมันไม่หลุดล่ะครับโอกาสที่จะฟื้นกลับขึ้นไปทดสอบ2,940หรือว่าไป3,000จะถึงเร็วๆนี้เลยไหมครับจะ
ก็จะเกิดได้ ใช่ก็จะเร็ว
เร็วๆนี้ไหมครับเร็วนี้ไหมเร็วๆนี้เลยใช่ปะ
ผมว่าก็ อาจจะภายในเดือนนี้
อ๋ออ๋อ
ก็คือเร็วๆนี้แหละก็คือแป๊บๆก็ขึ้นเผลอๆแป๊บๆถ้าสมมติว่าไม่หลุดใช่ไหมจะยืนออกข้างเลยแต่ว่าขึ้นต่อแบบเนี้ย
อืม อืม ก็เป็น sideway up เหมือนเดิม
ก็คือจะขึ้นง่ายมากใช่จะขึ้นง่ายมากถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ครับ ทองคำไทยล่ะครับ
ทองคำไทยเนี่ย บาทเนี่ยจะพยายามอ่อนนะ
ครับ
คือธีมเนี่ยเรามองเป็นธีมบาทอ่อนได้เลยในปีนี้เพราะว่า ไทยเนี่ยจะเข้าเงื่อนไขของทรัมป์ที่ว่าจะโดนกำแพงภาษี
อืม
เพราะว่าเราเนี่ยเก็บภาษีนำเข้าเขาเนี่ยสูงกว่าที่อเมริกาเก็บเรา
อือฮึ
ก็คือทรัมป์เขาพูดชัดแล้วประเทศทุกประเทศทั่วโลกที่เก็บมากกว่าเขาจะต้องโดนหมดเราเป็นหนึ่งในคนที่จะต้องโดนเพราะฉะนั้นเงินบาทจะอ่อนค่า
ครับ
เพราะตรงนี้ในประเด็นนี้อย่างเดียวเนี่ยก็ทำให้ทองแท่งได้เปรียบหน่อย
อือฮึ
ค่อนข้างเยอะเลยแหละเพราะฉะนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าย่อลงไปที่ 2,860 เนี่ยมันจะทองแท่งมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะแต่ถ้าเอาจากตอนนี้เลยก็น่าจะอยู่ที่ 46,500
อืม
ก็คือถ้ามันหลุด 46,500 เมื่อไหร่เนี่ยก็น่าจะเป็นประมาณว่า เสียทรงและ
ครับ
เสียทรง ประมาณนึงแต่ผมว่าอยากให้ดูที่ทองนอกมากกว่านะเพราะตอนนี้ทองนอกจะเป็นตัว drive สำคัญเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยอย่างที่บอกเขาไล่ซื้อทองนอกกันอยู่
อืมอืมครับ แล้วทองไทยไปรับแถวไหนอะครับถ้าหลุด46,500
ผมว่าก็คือลงไปที่ 2,790 อะมันจะอยู่ทองไทยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 46,000
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเงินบาทช่วยอ่อนแล้วนะประมาณแล้วกันก็น่าประมาณ
ครับ
46,000 อ่ะน่าจะเป็นจุดรับแรกที่ดีในการแบบปรับฐานรอบนี้
ต้องซื้อไหมครับหรือว่าแค่ทยอยซื้อ
ทยอยซื้อทยอยซื้อเพราะว่าลงแค่นี้เนี่ยเรียกว่าเริ่มต้นหมายถึงว่าเป็นการปรับฐานเริ่มต้นมันอาจจะทรงอ่ะไม่ได้แย่มากนะถ้าว่าลงมาที่ 2,790 เนี่ยซื้อเนี่ยก็มีโอกาส rebound ใหญ่ก็คืออาจจะ rebound ขึ้นมาแบบได้หลายเหรียญอยู่อะ
ครับ
แล้วก็อาจจะเก็งกำไรขายได้ประมาณเนี้ย
อือฮึโอ้
อืม
ผมรอบนี้ทองมันขึ้นมาตั้งจากถ้าเราเซไปซะจาก2,700เนาะไป2,900 2,940ดอลลาร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะถ้ามันลงมาสักครึ่งหนึ่งก็ไม่น่าเกลียดถูกไหมคุณมรุต
ไม่น่าเกลียดจริงๆมันไม่น่าเกลียดใช่ลงมาครึ่งหนึ่งตรงนี้ก็คือไม่น่าเกลียด
อืม2,850 2,840อะไรอย่างงี้ก็ยังโอเคอยู่ไหมถูกไหม
มันก็ยังดำรงทรงขาขึ้นใหญ่ครับแต่ว่าแค่ปรับฐานเหมือนกับ
ถ้าเกิดพัก
มันจะเป็นลักษณะแค่ว่า เจ้าที่ซื้อมาจะแบ่งขายทางกำไรอาจจะเป็นจีนก็ได้ทำ asset allocation อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ผมเดานะคือมันก็ต้องมีผู้เล่นที่ทำราคาอยู่ตอนนี้ซึ่ง
อืม
เอาง่ายๆเขาต้องการและเขามีของเยอะมากไงเขาต้องการรอจังหวะที่คนเนี่ยใช่เขาต้องการรอจังหวะที่คนเนี่ยอยากซื้อในราคาแพงให้ได้และจำนวนต้องมากด้วยนะเพราะเขามีของเยอะ
ระบายของ อืม อือฮึ
ก็คือท่าที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเป็นท่าที่สมเหตุสมผลอยู่ก็คือคนเนี่ยอยากซื้อในราคาแพงแหละตอนเนี้ยอยู่ที่เขาอาจจะขายเยอะขนาดไหนถ้าเขาตั้งใจจะขายเยอะเนี่ย
อืม อืม ครับ
อันนี้ยังไงก็ต้องลงเยอะอยู่แล้ว
อืมอืม
<laughs> ถึงแม้ว่าคนจะไล่ซื้อจริงๆก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่มีทางที่จะสู้คนคนนั้นที่ขายได้แน่
อือฮึแต่คราวนี้ต้องมาดูใช่ไหมที่คุณรู้ว่ารอบที่ผ่านมาที่มันขึ้นมาเนี่ยมัน panic buy หรือเปล่าถูกปะ ถ้าเกิดเป็น panic buy จากกลัวนโยบายทรัมป์มารอบนี้คือนโยบายทรัมป์ไม่เปลี่ยนแต่ว่า มีการเทขายลงมาตรงนี้ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคุณมรุตถูกไหมครับ
อืมใช่แต่ว่าถ้าใดที่พื้นฐานยังเหมือนเดิมอ่ะพื้นฐานยังเป็นขาขึ้นเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อเหมือนเดิมว่ายังไม่ผิดนะเขาก็จะทยอยไล่ซื้อไล่ซื้อมันมีแรงซื้อเข้ามา
อืมอืม ครับ
ก็เราก็เลยคิดว่ามันก็เลยเป็นการตอกย้ำว่าปกติถ้าพื้นฐานขาขึ้นยังอยู่มันก็ไม่ควรย่อแบบน่าเกลียดมาก
อืม อืม
เพราะว่ามันจะต้องมีแรงซื้อเข้ามาการที่มันลงย่อน่าเกลียดมากแต่แรงซื้อเนี่ยมันไม่มากพอหรือว่าข่าวไม่ทำให้คนอยากซื้อมากพอมันก็ลงลึกเกินไปอย่างนั้นอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบขาลงไงแต่ว่าเรายังมองว่าเป็นขาขึ้นอยู่เพราะว่า
อืม
ข่าวเนี่ยมันยังเป็นข่าวขาขึ้นอ่ะ
ครับเข้าใจครับ
ส่วนใหญ่อะนะ
อืม อืมอืมอืมโอเค
ใช่
เดี๋ยวเราดูคืนนี้กันนะครับ CPI ออกมาจะสร้างฤทธิ์สร้างเดชจะแค่ไหนนะแต่ต่อตลาดทองคำ
อืม
โอเคได้ครับขอบคุณมากคุณมรุตครับ
ครับคุณหนุ่มขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณมรุตวสุนธราเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกลด์โกลด์เทรดนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แบ่งปันมุมมองการลงทุนกันวันนี้อย่างคุณมรุตบอกครับโฟกัสเลยครับ2860ถ้าไม่หลุดลงไปมีโอกาสดีกลับขึ้นมาได้นะครับต้องปิดให้ได้เหนือ2920ทางเทคนิคเองก็จะมีการลบภาพเดิมเมื่อวานนี้ที่มีการเสียทรงทางเทคนิคออกไปนะครับแล้วก็มีโอกาสขึ้นไป2940แล้วก็ 3,000 ดอลลาร์ในโอกาสถัดไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุด 2,860 ลงไปมีโอกาสลงพักฐานไป 2,790 ดอลลาร์แต่ว่าภาพใหญ่ยังไม่เสียทรงนะครับราคาทองคำขึ้นมาแรงแต่ 2,940 ดอลลาร์ได้ก็มีโอกาสพักฐานลงลึกได้เช่นเดียวกันนะครับระดับ 2,790 ดอลลาร์ก็ขึ้นมาประมาณสักครึ่งหนึ่งของราคาที่ขึ้นไปก็ถือว่ากำลังพอดีนะครับส่วนราคาทองคำไทยอาจจะดูดีมากกว่านิดหน่อยนะครับเพราะว่าเงินบาทอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าเลยนะครับตอนนี้ขึ้นมายืนเหนือ34 บาทต่อดอลลาร์ได้ก็ทำให้ราคาทองคำไทยลงไม่เยอะมากนะครับช่วงนี้ก็รอย่อซื้อนะครับ 46,500 ก็ยังเป็นจุดที่น่าสนใจเลยทีเดียวนี่คือมุมมองของทางคุณมรุตกับทางอินเตอร์โกนะครับต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยถ้าชื่นชอบในข้อมูลข่าวสารที่เรานำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ